พิธีการนะคะ เหลืองน้ำเงินเราเด่นเป็นสง่า ถิ่นศึกษามีชื่อดูงามสม สมญานามท่าข้ามวิทยาคม แหล่งอบรมคุณธรรมนำปัญญา การเรียนดีกีฬาเด่นเคร่งจรรยา อีกนำพารับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ พวกเรารักสามัคคีมีน้ำใจ ส่งนำให้สถาบันนั้นเจริญ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ เรียนท่านประธานในพิธีนะคะ ท่านประสิทธิ์อินวนาค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ ท่าน ชนกนานสุภสิรินะคะ ผู้แทนสสสิริวัลปราศจากศัตรูค่ะ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดแพร่นะคะ และท่านคณะผู้บริหารนะคะ ทั้งจาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่นะคะ คณะผู้บริหารและรองผู้บริหารนะคะ สังกัดสพมแพร่นะคะ บุคลากรทางการศึกษาและผู้ปกครองนะคะ และรวมถึงคณะครูนะคะ จากทางโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคมค่ะ วันนี้นะคะขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งาน Open House นะคะ เปิดบ้านโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคมนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธีนะคะ ที่จะได้เดินทางมาเปิดงานให้กับโรงเรียนเรานะคะ โดยการต้อนรับจากท่านณปภาสินมณีโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคม และท่านรองสันติแสนเป๊กค่ะ หากทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือท่านพร้อมคณะด้วยค่ะ
เคารพท่านประธานในพิธีทั้งหมดตรง
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านณปภาสินมณีนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคมนะคะพร้อมด้วยท่านรองนะคะตัวแทนคณะครูและก็โค้ชนะคะได้กล่าวรายงานการจัดงานต่อประธานในพิธีนะคะและลำดับต่อไปก็จะเป็นท่านประธานกล่าวเปิดงานและให้โอวาทค่ะสำหรับแขกผู้มีเกียรตินะคะขอเรียนเชิญท่านนั่งที่เก้าอี้รับรองด้านข้างค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
เรียน ท่านประสิทธิ์อินวรรณา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ ประธานที่เคารพ ดิฉัน ในนามของประธานคณะกรรมการจัดงาน Open House โรงเรียนท่าข้ามวิทยาคม ประจำปีการศึกษาพุทธศักราช 2566 เปิดคัดนักฟุตบอลเพื่อเข้าศึกษาต่อในปีการศึกษา 2567 ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ โรงเรียนท่าข้ามวิทยาคม จัดการศึกษาในระดับมัธยมศึกษา มีเป้าหมายในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนตามปัจเจกบุคคล ด้วยการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทางด้านวิชาการตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านกีฬาฟุตบอล โดยได้รับการสนับสนุนจากสโมสรแพร่ยูไนเต็ด ให้เป็นแหล่งฝึกพัฒนาต้นกล้าเยาวชน ให้เป็นนักเตะอาชีพในสังกัดสโมสรแพร่ยูไนเต็ด และได้รับการสนับสนุนสนามหญ้าเทียมมาตรฐานสากลระดับฟีฟ่าจากบริษัท King Power ตามโครงการ 100 สนามฟุตบอลสร้างเยาวชนไทยแห่งเดียวในจังหวัดแพร่ การจัดงานในวันนี้ได้แบ่งเป็น 5 ฐานการเรียนรู้ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อทดสอบสมรรถภ ทางร่างกายและจิตใจ คัดนักเรียนเข้าร่วมโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านกีฬาฟุตบอลและเป็นนักเรียนของโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคม 2. เพื่อสร้างความภาคภูมิใจในผลความสำเร็จที่เกิดขึ้นจริงและนำไปพัฒนาต่อยอดได้ 3. เพื่อเผยแพร่ผลงานของนักเรียนในโครงการต่อสาธารณชนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ชื่นชมรับรู้เพื่อพัฒนาการศึกษาต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวให้โอวาทแก่คณะครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียนและผู้ร่วมงานทุกคน และกล่าวเปิดงาน Open House ของโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคมประจำปีการศึกษา 2566 ขอเรียนเชิญค่ะ
ท่าน ชนกนันท์สุภสิริ ตัวแทนท่านสสสุริวัลปราศจากศัตรู และผู้แทนของสโมสรแพร่ยูไนเต็ด ท่านดร.เลิศฤทธิ์เรือนละหงษ์ ประธานฝ่าย กีฬาฟุตบอล สมาคมกีฬาจังหวัดแพร่ ท่านทีมท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขต และคณะศึกษานิเทศ ท่าน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียน ท่าข้ามวิทยาคม ท่าน ผู้ปกครอง และ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับที่มาจาก ทั่วสารทิศนะครับ ในประเทศไทย ที่เข้ามาร่วมกิจกรรม ของ โรงเรียนท่าข้ามวิทยาคมในวันนี้ ผมรู้สึกยินดีครับและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสได้มาเปิดงานซึ่ง ถือว่าเป็นการบูรณาการเปิดบ้านวิชาการหรือ Open House ที่มีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ในโรงเรียนในสังกัดทั้ง 16 โรงเรียน วันนี้ เห็นความตั้งใจของทุกฝ่าย แล้วก็มีวัตถุประสงค์ ที่ต้องการที่จะสื่อสารประชาสัมพันธ์ ให้ผู้ปกครอง ที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมในวันนี้ได้รับรู้รับทราบ ว่าโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคม มีวิธีการจัดการศึกษาและส่งเสริมความเป็นเลิศ ในเรื่องของ กีฬาฟุตบอล วันนี้ต้องขอชื่นชม ด้วยใจจริงว่า ทุกฝ่าย มีความตั้งใจและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของสนาม ที่ให้ความกรุณา ใช้เป็นสถานที่ในการเปิดบ้านวิชาการและจัดกิจกรรมในวันนี้ อยากจะสื่อสารให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองที่มาจากต่างจังหวัด และสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองทุกท่านว่าการจัดการศึกษา ของสพม.แพร่ของเรามีหลากหลายรูปแบบ สิ่งหนึ่งที่อยากจะสื่อสารให้กับผู้ปกครองว่า นักเรียนหรือลูกหลานของท่าน จะสามารถเก่งได้ ไม่ว่าจะเป็น วิชาการ และความเป็นเลิศในแต่ละด้าน ที่นักเรียนจะสามารถดึงศักยภาพของตัวเองออกมาได้ แต่สิ่งหนึ่งที่โรงเรียนท่าข้ามวิทยาคม ต้องการที่จะดึงศักยภาพของนักเรียน ที่มีความสามารถหรือความเป็นเลิศทางด้านกีฬา ออกมาให้ท่าน ได้เห็นว่าลูกของท่านมีความสามารถในเรื่องนี้ แต่อย่างไรก็ตามครับ การจัดการศึกษาจะได้คุณภาพ หรือสามารถทำให้ลูกหลานของท่านประสบความสำเร็จได้เนี่ย ไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนเฉพาะโรงเรียนเท่านั้น อยู่ที่ทุกภาคส่วนครับ ที่จะลงมา ช่วยกัน สนับสนุนส่งเสริม มีเวลาให้กับนักเรียนที่อยู่โรงเรียนนั้น หลายท่านบอกว่า ถ้าเป็นเวลาไปกลับเนี่ย ก็มีเวลาแค่ครึ่งหนึ่ง นอกนั้นก็จะอยู่ผู้ปกครอง แต่ที่โรงเรียนท่าข้ามวิทยาคมนั้น นักเรียนส่วนใหญ่ มาจากต่างจังหวัดและก็มาอยู่พักนอนอยู่ที่โรงเรียน เพราะฉะนั้น ในส่วนที่ทางพ่อแม่ผู้ปกครองจะต้องเติม ขวัญและกำลังใจ ทำให้บุตรหลานของท่านมีความตั้งใจในการที่จะ มาเรียนรู้ ทั้ง วิชาการ8กลุ่มสาระ แล้วมาพัฒนาศักยภาพในเรื่องของความสามารถความเป็นเลิศด้านกีฬา นักเรียนที่มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ม.1 นะครับ หรือบางคนมาจบการศึกษาภาคบังคับ3 ปีมาอยู่ที่นี่ และบางคนสามารถต่อไปจบถึงม.6 อยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่เขามาอยู่ที่นี่เขาจะ คิดถึงบ้าน เมื่อกี้สอบถามหลายคนมาจากภาคใต้ มาจากภาคอีสานภาคเหนือภาคกลาง ถามว่าคิดถึงบ้านไหม คิดถึงบ้านครับ เพราะฉะนั้นขวัญกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือเสียงของคุณพ่อคุณแม่ และญาติพี่น้อง ที่พยายามที่จะส่งเสียงโดยใช้เทคโนโลยีมาให้กับ นักเรียนที่มาเรียนที่โรงเรียนท่าข้ามวิทยาคม โรงเรียนท่าข้ามวิทยาคมครับเพราะฉะนั้นขอ นำเรียนว่าท่านเป็นผู้ที่จะทำให้ลูกหลานของท่านประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่ ผู้ที่ต้องรับผิดชอบโดยตรง ก็คือตัวของท่านผู้บริหารสถานศึกษาและทีมบริหารและคุณครูผู้สอน ที่จะต้องเอาโอกาสนี้ ประชาสัมพันธ์และสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนที่มาคัดตัวในวันนี้ ให้รับรู้รับทราบว่า ถ้าท่านมีโอกาสได้เข้ามาเรียนที่ท่าข้ามวิทยาคมแล้ว ลูกหลานของท่านมีโอกาสที่ จะเจริญเติบโตและมีความสามารถด้านกีฬามากขึ้นแน่นอน แต่ มีคำว่าแต่นะครับ นักเรียนทุกคนต้องเปิดใจ ว่ามาที่นี่มีเวทีแล้ว ต้องแสดงความสามารถให้ได้มากที่สุด ถามว่ามีความท้อไหมท้อแน่นอนเพราะ เพื่อน ได้พัก ได้ไปเที่ยวได้ไปพักผ่อนแต่พวกเรา จะต้องมุ่งมั่น ในการที่จะต้องมาฝึกซ้อม ในช่วงเวลาที่เพื่อนๆไปมีความสุข แต่เชื่อไหมว่า สิ่งที่นักเรียนทุกคนได้มุ่งมั่นตั้งใจและมีความทุกข์ ต้องได้ฝึกซ้อมได้ต้องวิ่งเพื่อที่จะทำให้สุขภาพแข็งแรงและมีพละกำลังในการที่จะฝึกสอนฝึกเรียนหรือเรียนรู้ในเทคนิคฟุตบอล สิ่งเหล่านี้ถ้านักเรียนเปิดใจรับ และตั้งใจและมุ่งมั่น ความสำเร็จเกิดขึ้น เกินครึ่งแล้ว แต่ถ้านักเรียนมาโดยการถูกบังคับ แต่ผู้ปกครองที่นั่งอยู่ที่นี่นะฮะลองสอบถามตัวเองนะ ว่า บังคับลูกมาหรือเปล่า หรือลูกมีความตั้งใจที่จะมาเรียนในเรื่องของความสามารถด้านฟุตบอล ถ้าได้รับคำตอบว่าถูกบังคับมาให้ท่านเปลี่ยนใจนะครับ